ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าด่านตมที่เกาหลีใต้อะค่ะที่สนามบินอินชอนนะคะคือมินก็เข้าตมปกติ แล้วก็ลูกค้าแต่ละท่านก็ต่อแต่ละแถวที่เปิดนะคะตรงเคาน์เตอร์ immigration นะคะหลังจากนั้นเนี่ย น้องคู่สามีภรรยาที่กำลังเป็นข่าวอยู่ค่ะ เข้าช่องตมใช่ไหมคะแล้วมินก็เช็คลูกค้าอยู่ น้องผู้หญิงก็ผ่านมาปกตินะคะเพราะมินก็เช็คลูกค้าจะได้แจ้ง ลูกค้าเรื่องไปรับกระเป๋าค่ะหลังจากนั้นเนี่ย ทางน้องผู้หญิงอะค่ะเขาเรียกบอกว่าแฟนน้องเขาติดอยู่ข้างในห้องพี่ช่วยคุยให้หน่อยนะคะ มินก็เดินไปแล้วก็เจ้าหน้าที่ตมก็ออกมาค่ะมินก็คุยกับเจ้าหน้าที่ตม ว่าเธอเป็นหัวหน้าทัวร์เป็น tour leader ของ Happy Together หรือเปล่าอ๋อใช่ค่ะเกิดอะไรขึ้นคะบอกนี่เป็นเอกสารของ Happy Together ใช่ไหมใช่ค่ะ บอกทำไมล่ะคะลูกค้าอยู่ในห้องเหรอคะนะคะหลังจากนั้นเนี่ย มินก็แจ้งเจ้าที่ตมบอกว่าเนี่ยเขามากับภรรยาเขานะคะคุณให้ภรรยาเขาการันตีก็ได้นะเดี๋ยวฉันช่วยดูเอกสารให้นะคะเพราะเห็นว่าเขานามสกุลเดียวกันก็มินก็เข้าไปในห้องอะค่ะก็ดูเอกสารของ ลูกค้าที่ผู้ชายนะคะที่ติดในห้องตมเนี่ยก็ดูเอกสาร เอกสารในซองของเขาเนี่ยก็มีทั้งทะเบียนสมรสใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลแล้วก็ statement นะคะมินก็เลยคุยกับเจ้าที่ตมบอกว่านี่ไงเขาก็มีเอกสารทุกอย่างครบเลยนะทั้งเอกสารตั๋วของทางบริษัททัวร์แล้วก็โปรแกรมการท่องเที่ยวนี่เขามี statement มีเงินในบัญชีตั้งสามแสนกว่าแน่ แล้วเขาก็มีคนที่มากับเขาด้วยคือภรรยาของเขามียอดเงินอยู่ในบัญชีเนี่ยตั้งสามแสนกว่าแน่แล้วฉันถามเขาว่าเขาเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เขาบอกฉันว่าเขาเป็นเจ้าของกิจการ มินก็ดูเอกสารตามที่คุยกับตมค่ะแล้วตมก็เลยถาม ถามว่าเนี่ย เธอจะรับรองเขาไหม ฉันบอกมินก็เลยบอกว่าคือคุณก็ดูเอกสารก่อนได้ไหมว่าเอกสารมันเป็นภาษาไทยอะค่ะปกติเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเอกสารที่เป็นภาษาไทยจะใช้ไม่ได้เลยไม่มีผลอะไรนะคะต้องเป็นเอกสารที่แปลเป็นภาษาอังกฤษมาแล้วหรือว่าถ้าเป็นเอกสารที่เป็นทางราชการ หรือทางบริษัทอย่างเงี้ยมันจะต้องมีการสแตมป์รับรองมาก่อนนะคะมันถึงจะใช้ได้หลังจากนั้นก็เข้าห้องตมใช่ไหมคะก็ ตมก็ถาม มินก็ดูจากเอกสารของลูกค้าค่ะแล้วจากที่การคุยกับลูกค้าดูตามเอกสารปุ๊บมันก็เหมือนเอ็นเอียงคล้อยตามไปกับเอกสารนั้นว่าลูกค้าน่าจะเป็นลูกค้าที่ท่องเที่ยวตัวจริง ไม่น่าจะใช่คนโดดแน่เลยเพราะเราก็ถามว่า เคยไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างเขาบอกนี่ก็เคยไปลาวนะแต่อยู่ในไทยเขาก็มีการเที่ยวอยู่นะคะเคยไปลาวเนี่ยด้วยกันนะคะก็ โอเคแล้วมาถามอาชีพดูเอกสารครบทุกอย่าง ก็เลยมีการตัดสินใจแบบเอ็นเอียงคล้อยตามไปตามข้อมูลที่ลูกค้าให้กับเอกสารที่ลูกค้าให้ที่ดูที่ดูในซองอะค่ะ นั่นแหละมันถึงเกิดการรับรองกับเจ้าหน้าที่ตม.โดยเอาชื่อชื่อกับหมายเลขพาสปอร์ตของมินเนี่ยรับรองให้กับเจ้าหน้าที่ตม.เพื่อให้เขาออกมาแล้วก็ณตอนนั้นอ่ะ มินก็ลังเลอยู่นะก็บอก พี่จะกลับพร้อมมินใช่ไหม ก็คือคุยกันอยู่หน้าตม.ค่ะว่าพี่จะกลับพร้อมมินใช่ไหมถ้าพี่ไม่กลับเนี่ยเมื่อกี้ตม.เขาพิมพ์ในมือถือ translate เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตม.ก็สื่อสารภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยค่ะว่าถ้าพี่ไม่กลับ มินจะโดนแบล็คลิสต์ไม่สามารถเข้ามาทำงานที่เกาหลีใต้ได้เลยค่ะนั่นคือคือประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศหลักที่มินจะบินเยอะที่สุดนะคะ เขาก็รับปากกลับครับผมกลับครับ โอเคนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็คือท่องเที่ยวกันปกติอะค่ะ พี่เขาหายไป กลางคืนตีหนึ่งอันนี้เช็คจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สนามบินอินชอนนะคะโทรคุยกับทางโรงแรมเพราะตอนแรกเนี่ยก็คือทางล็อบบี้ที่รับ ไอ้คีย์การ์ดใช่ไหมคีย์การ์ดห้องเนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจประมาณช่วงตีสองหรือตีสามเนี่ยค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อินชอนนะโทรไป เขาออกจากโรงแรมประมาณตีหนึ่งแต่มินเนี่ยเพิ่งมาทราบตอนเช้าเพราะว่ามันมี morning call ตอนหกโมงใช่ไหมคะมินก็มาดูไลน์กลุ่มกะว่าจะ good morning ลูกค้าแล้วก็ให้นำกระเป๋าลงมาเพราะเราจะกลับแล้ววันที่สิบสี่เนี่ยค่ะ ถึงปุ๊บเอ๊ะทำไมเขาออกจากไลน์กลุ่มตอนตีสองกว่ามันมันดูผิดปกติอะค่ะมันผิดปกติจากจากนักท่องเที่ยวทั่วไปใช่ไหมคะ หลังจากนั้นมินก็รีบไปเช็คที่ห้องอาหารตอนเจ็ดโมง เจ็ดโมงกว่าๆก็แล้วก็ยังไม่มีก็เลยถามลูกค้าที่เขาไปเดินช้อปปิ้งด้วยกันที่ตลาดเมียงดงเนี่ย บอก หนูไม่เห็นเลยนะแต่เมื่อวานเขาซื้อของพวกแชมพู ครีมนวดสบู่ที่เป็นแบบไซส์ใหญ่ๆพอเริ่มฟังก็เริ่มใจไม่ดีแล้วค่ะว่ามันดูแปลกๆแล้วแต่ก็ยัง ยัง ยังคิดว่าเขาน่าจะไม่ทำเราหรอกก็เลยโทรไปนะคะโทรไป ไลน์ไปแต่เขาไม่อ่านไม่รู้ว่าบล็อกบล็อกไลน์หรือเปล่าค่ะเพราะว่าส่งสติกเกอร์ส่งอะไรไปคือขอร้องให้เขากลับพร้อมคณะค่ะเพราะเขาก็ทราบเองทราบอยู่แล้วตอนในห้องตม.ค่ะที่มินบอกว่าถ้าพี่ไม่กลับตม.บอกเลยนะว่ามินเนี่ยจะโดนแบล็คลิสต์ จะไม่สามารถเข้ามาทำงานได้อีกเลย ทีนี้พอติดต่อเขาไม่ได้ก็เลยรีบแจ้งบริษัทค่ะ ให้บริษัทประสานงานกับทางเกาหลี แล้วก็คุยกับทางที่ไกด์เกาหลี ที่เราทำทัวร์ด้วยกันขึ้นไปดูบนห้องอีกทีหนึ่งนะคะ ขึ้นไปดูบนห้องอีกทีหนึ่ง ห้องไม่มีการใช้งานเลย มันมีซองแบบเป็นถุงผ้าใส่ในกระเป๋า อีกทีนึง อันนั้นกองอยู่ก็เลยแบบ ใช่แน่ๆเลย น่าจะไปแล้วแน่ๆเลยอะค่ะ ก็เลยพยายามติดต่อเขา แล้วก็ขอคำแนะนำจากทางบริษัททางฝั่งเกาหลี ก็เลยส่งเมลเข้าสถานทูตนะคะว่าเนี่ยคนที่ฉันรับรองส่งหน้าพาสไปให้ และพาสปอร์ตเขาเองก็ยังอยู่กับมินนะ จนถึง กลับมาที่ไทยมินมาแจ้งตำรวจที่สนามบินอินชอน ก็ยังอยู่กับมินนะคะ จนตอนนี้ก็ยังติดต่อเขาไม่ได้เลยค่ะ แจ้งทาง Immigration แล้วว่า ลูกค้าได้หลบหนีไปจากโรงแรมนะคะ มีภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมตอนที่ลูกค้าเอาการ์ดเอาการ์ดมานะคะ ตรงเนี้ยทางมินเองคือมินอะไม่ได้ อยากจะขอความเห็นใจอะค่ะจากจากทาง ทั้งคู่เลยค่ะที่หนีไป เพราะว่า คือมินอะด้วยเส้นทางมินบอกแล้วมินเป็นหัวหน้าทัวร์ในเส้นเกาหลีเป็นหลัก ถ้ามินไม่สามารถเดินทางเข้าเกาหลีนั่นหมายความว่ามินตกงานถ้าตกงานคือมินยังไม่มีรายได้อะค่ะ ตอนนี้ที่มินทำได้ก็คือติดต่อกับทางน้องเขากับทางให้ทางเอเจนซี่ติดต่อกับทางน้องเขาอีกทางหนึ่งนะคะแล้วก็ติดต่อพยายามติดต่อกับ ญาติญาติคนที่นามสกุลเดียวกันกับทั้งสองท่านนะคะก็คืออยากให้คุยกับเขาคือมินอ่ะไม่ได้ไม่ได้จะอะไรเลยแค่ขอให้มินได้มีได้มีอาชีพทำต่อได้มีรายได้เพื่อไปเลี้ยงครอบครัวต่ออะค่ะ แล้วก็มาดูประวัติในตอนหลังที่ทางพี่ๆน้องๆที่อยู่ในโซเชียลค่ะช่วยกันหาข้อมูลนะคะต้องขอบคุณมากๆถึงได้ทราบว่า เขาตั้งใจมาแล้วว่า จะไปทำงานนะคะด้วยคำอวยพรแบบขอให้ร่ำให้รวยนะหาเงินได้เยอะๆอะค่ะตอนนี้มินก็ทำได้แค่คือแสดงความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็ขอความช่วยเหลือไปยังสถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทยอะค่ะอย่างที่บอกแล้วก็สถานกงสุล แต่ว่าถ้าคุณจะหลบหนีไปแบบนั้นอยากขอให้เห็นใจอะค่ะเห็นใจคนที่ทำมาหากินโดยสุจริตอยากให้คิดถึงหัวอกถ้าเกิดว่าเป็นคุณที่เจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วคุณไปรับรองโดยที่เรา เราคล้อยตามเชื่อถือในเอกสารที่เขาเอามาแสดงให้เราค่ะแล้วมันเกิดความเสียหายแบบนี้ค่ะอยากให้คุณนึกถึงใจเขาใจเราเนาะไม่อยากให้เป็นแบบนี้ค่ะ